เปิดตัวแล้วนะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play และ App Store โดยแอปพลิเคชันนี้นะคะมีชื่อว่า Good Money by GSB นะคะ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแอปนี้นะคะ ไว้ว่า Good Money by GSB ให้บริการสินเชื่อบนแพลตฟอร์มดิจิตอลหนึ่งในพันธมิตรของธนาคารออมสิน ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ให้บริการสินเชื่อถูกกฎหมายที่มุ่งสร้างโอกาสให้คนไทยเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรม เพื่อการอุปโภคบริโภค เพื่อการประกอบอาชีพ และสนับสนุนให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในบริหารการใช้จ่ายอย่างยั่งยืน ผลิตภัณฑ์สินเชื่อนี้จะถูกนำเสนอตามวัตถุประสงค์ ข้อมูลทางการเงิน และความสามารถในการชำระเงิน มีการคำนวณดอกเบี้ยตามความเสี่ยงด้านเครดิตของลูกค้า จึงมีโครงสร้างดอกเบี้ยที่เป็นธรรม นอกจากนั้นยังมีเครื่องมือที่ช่วยประเมินดอกเบี้ยและวงเงินขั้นต้นให้กับผู้สมัครสินเชื่อได้ โดยแอปพลิเคชันนี้นะคะ จะแบ่งสินเชื่อเป็นทั้งหมด 2 สินเชื่อนะคะ จะมีสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money และสินเชื่อ Nano Good Money ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มจะพาทุกคนมารู้จักกับสินเชื่อ Nano Good Money กันค่ะ สินเชื่อ Nano Good Money นะคะ มีรูปแบบการให้สินเชื่อเนี่ยเป็นแบบเงินก้อน และผ่อนชำระคืนเป็นงวดๆด้วยการชำระยอดคืนเดือนละเท่าๆกัน โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกัน ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 100,000 บาท วงเงินและระยะเวลาการผ่อนนะคะ วงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน และไม่เกิน 100,000 บาท ในส่วนของระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดนะคะ เขาให้ชำระสูงสุดนานถึง 24 เดือน จุดเด่นของสินเชื่อนะคะ มีอัตราดอกเบี้ย 29-33% ต่อปีสำหรับสินเชื่อ Nano Good Money ให้สินเชื่อตามความเสี่ยงและความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้า โอนเงินไวภายใน 5 นาทีหลังจากทำสัญญาสินเชื่อสำเร็จ วงเงินกู้สูงถึง 5 เท่าของเงินเดือนสูงสุด 100,000 บาท ใครสามารถสมัครได้บ้าง โดยเขาจะให้ข้อมูลมาว่า จะต้องมีสัญชาติไทย อายุ 20 ปีบริบูรณ์ถึง 60 ปีบริบูรณ์ มีรายได้ประจำ และมีอายุงาน 6 เดือนขึ้นไป จะต้องมีรายได้ตั้งแต่ 8,000 บาทขึ้นไปสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ มีสถานที่ทำงานในประเทศไทย และจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์มือถือในประเทศไทย มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนในประเทศไทย สำหรับเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครสินเชื่อนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อนยื่นขอสินเชื่อ เพื่อความสะดวก ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถสมัครได้ 1. จะต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชน เป็นบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ 2. มือถือสมาร์ทโฟนที่มีระบบ Android และ iOS 3. รายการบัญชีธนาคารย้อนหลังหรือสเตทเมนต์ 6 เดือน 4. สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนสำหรับผู้ประกอบอาชีพพนักงานประจำ 5. เอกสารเครดิตบูโรแบบมีคะแนนสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนผ่านวิธี eKYC 6. หลักฐานแสดงรายได้อื่น ๆ เช่น สำเนาทะเบียนพาณิชย์ หนังสือจดทะเบียนบริษัท ในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการแบบจดทะเบียน 50 ทวิ สัญญาจ้างงาน สัญญารับเหมาก่อสร้าง สัญญาเช่าพื้นที่ บิลใบเสร็จรับเงิน Invoice ต่างๆ เป็นต้น ในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดนะคะ ให้ทุกคนนะคะเปิดแอปพลิเคชันมานะคะสำหรับระบบ Android นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทาง Google Play และสำหรับระบบ iOS นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทาง App Store ต่อไปนะคะ ค้นหาในช่องค้นหานะคะ จะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษว่า Good Money หรืออาจจะเป็นภาษาไทยก็ได้ เสร็จแล้วกดติดตั้งแอปพลิเคชันได้เลย ในส่วนของวิธีการลงทะเบียนใช้งานนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้ทุกคนเปิดแอปพลิเคชัน Good Money ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ กดปุ่มลงทะเบียน และเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ยืนยันรหัส OTP ให้เพื่อนๆกรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือลงไปนะคะ เสร็จแล้วกดปุ่มส่ง OTP หลังจากนั้นกรอกรหัส OTP ที่ได้รับจากข้อความของเพื่อนๆ เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน และขั้นตอนที่ 4 นะคะ การให้ความอนุญาตในการเก็บข้อมูลนะคะ เลือกความยินยอมในการอนุมัติเก็บรวบรวมข้อมูล และใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลชีวมิติ ในส่วนของขั้นตอนที่ 5 นะคะ เป็นการเลือกวิธีการยืนยันตัวตนนะคะ โดยเพื่อนๆสามารถเลือกยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo หรือว่ายืนยันตัวตนผ่านสาขาธนาคารออมสิน แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยตนเองผ่านระบบ eKYC ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สมัครผ่านหรือไม่ผ่านยังไงนะคะ สามารถมาคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ใต้คลิปได้เลยค่ะ